ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งนะครับใน อาร์ตนิเคอินะครับคลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ นี่เมื่อเช้านี้แต้มเดียวนะครับพูดถึง 62 ไปคู่นะ62 ทางนะครับเจาะไม่ถึงนะครับแต่ตัวฟัน 2 มานะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับช่วงที่ผมคิดแล้วผมดูผลจีนเช้าแตก 3 ตัวตรงนะครับฮังเสงเจาะ 2002 นะครับ ก็ถือว่าวันนี้เริ่มจะเดินดีขึ้นมานะครับไงลองพิจารณานิเคอิบ่ายกันนะครับนี่บ่ายประจำวันที่ 16 นะครับ เมื่อเช้าเปิดเช้าเดี๋ยวผมดูแป๊บมันจำไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคเมื่อเช้าเปิด 39 บวก 42 ครับ ปิด 82 ตามดาวเลยนะ 82 85 บ่ายผมได้เปิด 40 นะครับ 40 บวก 43 นะครับ ใครไม่ต้องรั้นผมนะว่าเอ้ยเปิดตัวนี้ตัวนี้เพราะว่าไม่มีใครรู้แล้วเปิดแน่นอนคืออะไรแต่ผมดูเปิดของผมเองนะครับเลขเหลือเมื่อวานมา 2 ตัวนะครับเลขเหลือวันนี้ 1 1 6 7 ครับเหลือ 3 ตัวเนาะ เหลือ 3 ตัวท่านไปวินก็ได้นะเพราะเมื่อวานถ้าวินก็มานะเมื่อวาน134วินมา14นะใครวินนะ โอเคครับลองพิจารณาดูครับลองพิจารณาดูนะ บ่ายส่วนบ่ายผมได้ สักครู่ครับอ๋อผมได้47ครับ ผมชอบท้าย4ท้าย7นะครับยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ ยังไงก็ เรื่องของคุณแล้วกัน <laughs> ผมชอบของผมอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงผมดูตารางโอเคครับ บ่ายชอบ04 04 14 64 74 94ครับ โอเค นะครับ ก็ลองก็ใส่หลักร้อยครับร้อยใส่7ร้อยใส่7นะครับชอบอยู่3คู่ครับ04 07 14 17 94 94 97ซึ่งท่านก็เจาะ07 17 97เพิ่มนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบคิดว่าเยอะตามท่านอื่นครับไม่ต้องตามผมนะครับ ท่านไหนคิดว่าท่านไหนเติบวางน้อยตามท่านนั้นครับไม่ต้องตามผมนะครับ บ่ายผมคิดว่าและ64ผมก็ชอบ64เพราะเมื่อมันปิด10แต้มโอกาสปิด10แต้มเป็นไปได้นะครับ64 67โอเค แต่ถ้าใครไม่สนใจชุดจับ เพิ่ม ก็เล่นชุด 4 ไปครับ นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับนิเคอิบ่ายเนาะขอให้การวิเคราะห์ ถูกต้องตาม นั้นแล้วกันครับตามแบบแผนแล้วกัน ก็ถ้าใครไม่สนใจเอาง่ายๆถ้าไม่เรื่องมากท่านก็เล่นรูดวิ่งบนรูดล่าง4แค่นั้นจบครับผมว่านะครับผมว่า4 4 7 9อาจจะแตกบ่ายนะผมว่านะ4 7 9เพราะว่า79 7มันเดินตั้งแต่วันศุกร์79เดิน1 1 7 9เดินตั้งแต่วันศุกร์ผมว่าโอกาสที่จะมาเป็นไปได้เหมือนกันนะครับยังไงลองพิจารณาดูครับถ้าไม่เชื่อเข้ามารับชมอย่างเดียวก็ได้เนาะไม่เป็นไรครับยังไงขอให้รวย นี่บ่ายครับจีนบ่ายฮังบ่าย ถ้าใครได้เอาง่ายถ้าวันนี้เช้าเนี้ย มาทุกหุ้นตั้งแต่ดาวยันฮังเสงเนี่ย ถ้าทันไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูด อะไรให้ใครฟังแล้วนะครับลองพิจารณาดูนะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับนิเคอิบ่ายเดี๋ยวมาเจอกันจีนบ่ายและฮังเสงบ่ายครับ